สวัสดีทุกคนวันนี้ jingjing4J มาอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าจับเวลากันนะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เราแต่งหน้าจับเวลาแล้วเราจะลองจับเวลา10นาทีว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเนาะเรามีนาฬิกาไว้แล้วนะ เราจะวางนาฬิกาไว้ที่ไหนดีอ่ะ ไม่ดูสิวางไว้ข้างล่างนี้ก่อนนะเรา โอเค เอาเราไปเริ่มกันเลย 开始ไปเลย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 แล้วก็ลงมาก่อน ดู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 เป็นครั้งแรกที่เรา แต่งหน้าจับเวลาเลย อุ้ย จะได้ไหมเนี่ย ไม่เคยเลย ปกติก็แต่งหน้าไม่ได้แข่งกับเวลาอยู่ละ ใช่ไหม เราจะไม่คุยเยอะแล้วนะวันนี้เพราะว่าเราจะมาแต่งหน้าแข่งกับเวลา อุ๊ย มันก็มาใส่คอนซีลเลอร์ อุ้ยคอนซีลเลอร์ใส่หมดอีก ไม่ออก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  โอเค1นาทีแล้ว1นาทีแล้วโอเค โอเค อันนี้คือแต่งหน้าประจำวันนะเราก็จะแต่ง ก็ลงไปเลย เดี๋ยวขอใช้มือนะ คือหน้าฝืดอ่ะ โอเค มันก็ขอใส่ฝุ่นอ่ะ เปลือกตาข้างบน กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว2นาทีกว่าแล้ว โอเค ปัดแก้มปัดแก้มปัดแก้ม ปัดแก้มขึ้นข้างบน <gasps> จะ3 นาทีแล้วจะ3 นาที โอเคแล้วก็มาปัดขนตามาปัดขนเขียนคิ้วกันเขียนคิ้วเขียนคิ้ว มันจะช้าตรงที่เขียนคิ้วนะถ้าไปเร็วมันก็เลอะไง เราเป็นชอบมาสคาร่าปัดคิ้วอีกแล้วนะ ปัดขนตาปัดขนตา เร็ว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 กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว3 นาทีจะ4 นาที ใช่ไหม รีบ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  นี่ไงแทนแทน เราไม่เช็ดติ้งหน้าหรอ เป็นยังไง ยังไม่ถึง5 นาทีเลยดูทุกคนยังวิ่งอยู่เลยยังไม่ถึง5 นาทีนะแล้วก็ หยุดก่อน4 นาที47 37 วิ4 นาที47เออใช่แล้ว วิ่งแล้ว นี่ไง ส่วนผมเราไม่ได้ทำอุ๊ย อะไรขาวๆ เพราะว่าเราไม่ได้รวมทำผมด้วยเนาะเวลานี้ ถ้ารวมม้วนผมหรืออะไรด้วยก็อาจจะเป็น20 นาทีอะไร แต่นี่ยังไม่ถึง5 นาทีเลย โอเค โอเคไหมใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีแต่งหน้าแบบนี้ ก็ออกบ้านได้แล้วนะ ทิ้งๆไปเที่ยวเลย